สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ตลาด The Camp Vintage Flea Market ดูกันวันนี้จะมีอะไร เห็นข้างหลังไหม หาที่ยืนอยู่อะเจ้าของตลาด เออ ไปต่อ นี่ไงวันนี้ตอนสองทุ่มเดี๋ยวเขาจะมีดนตรีสักอย่างเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะคนใส่หมวกเนี่ยเออเจ้าของตลาดนะที่ไว้หนวดเนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นป่ะตัวจริงเลยอะเจ้าของตลาดมีคอนเสิร์ตตอนสองทุ่มอะตอนนี้ยังไม่ถึงตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่า เกือบหกโมง นี่มีตากล้องมาเต็มเลยดู มอไซค์มอไซค์เก่ามาโชว์เห็นปะ ตอนแรกมายังไม่มีร้านอะไรเลยตอนนี้ก็มาเปิดแล้วดูในเว็บเขาบอกว่าเปิด สิบเอ็ดโมงเราก็มาตอนบ่ายเหมือนตลาดทั่วๆไปนะแต่ตรงนี้มันดีตรงที่เป็นวินเทจเข้ามาเลี้ยวมาด้านนี้ยังซองสร้างไม่เสร็จ ยังเป็นโกดังร้างอยู่ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ตรงโซนกลางแจ้งตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเต็นท์ขายเสื้อผ้าต่างๆเสื้อผ้าแนวๆแล้วด้านนี้นะมีเสื้อลายดอก เสื้อยืดธรรมดาก็มีโซนต่อจากเวทีจะเป็นเสื้อผ้า เข้ามาด้านนี้โกดังนี้จะเสร็จอยู่โกดังเดียวมั้ง จะเป็นโซนของเก่าแต่ไม่อยากเข้ามืดถ่ายไม่ได้แล้วก็ดูตรงนี้ ก็จะมีพวกมอไซค์เก่าของเก่าหมวกกันน็อกเก่าจักรยานเก่าเออแต่ถ่ายภาพไปแล้วเดี๋ยวภาพไปให้ดูด้วย นี่ไงกระทุ่มกว่าแล้วเนี่ยของไฟไม่มืดเลยตอนนี้ก็ซ่อมอยู่ดูดิโห เครื่องกี่สูบไม่รู้อะ โกดังนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ ก็มีรถให้จอดให้ดูอยู่สองคันเอาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันวินเทจเท่ๆ ถัดจากตลาดเสื้อผ้ากลางแจ้งตอนนี้ก็จะมาเป็นร้านอาหาร เหมือนกับขายของทั่วไป ร้านขนมหวาน ร้านนี้ทำน่ากินดี อาหารทะเลตรงนี้ร้านซีฟู้ด หัวละเก้าร้อยกว่าบาท ยังไม่เปิดก็ยังถ่ายรูปกันอยู่เลยดิ เอาไปโปรโมทร้านเขา ด้านหลังจะเป็นโบกี้รถไฟเก่า ผุผุพังๆน่าจะเป็นร้านอาหารแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดดูแล้ววันนี้ ปิดอยู่หลายร้านเหมือนกันแล้วก็หลายร้านก็ซ่อมด้วย ที่ตรงร้านอาหารจะมีตรงสองสองที่ด้านนี้กับด้านเมื่อกี้โดยมีโกดังที่ยังไม่เสร็จ ตรงนี้ขั้นกลางอยู่ตรงนี้เป็นด้านหลัง ด้านนี้จะเป็น นี่แหละที่พูดไปแล้ว เนี่ยกำลังซ่อมรถไฟกันอยู่เลย ยังไม่เสร็จนะวันนี้ เข้ามาข้างรถไฟก็จะมีตลาดเหมือนกันด้านหน้าน่าจะเป็นเสื้อผ้านะแล้วข้างในก็จะเป็นเหมือนของกินเนี่ยเห็นไหมเห็นตึกตึกเทาๆนี่ปะนั่นนะข้างหน้าจะเป็นสีแดงจะเป็นดีดีมอล ตรงข้างจตุจักรตรงนี้รถไฟเขาก็ขายนะโบกี้เนี้ยร้อยสามสิบสี่บาทแต่น่าจะมีคนจองไปแล้วเขียนถูกอยู่ เฮ้ยดูดิเหมือน gta เลยอะ gta อะแก๊งไอ้น่ะที่รถมันกระโดดดึกๆได้อะโคตรเท่เลยอะแต่งตัวก็เหมือนนะโคตรเท่เลย อยากไปดูไอ้รถเด้งอะเดี๋ยวก่อนไปดูใกล้ๆก่อนดิเป็นยังไงวะมันเด้งตรงไหนวะเนี่ย เนี่ยโคตรเท่เลยข้างในเป็นเงี้ย รถเด้งได้ มันเด้งตรงไหนวะมันต้องติดสปริงอะไรตรงนี้แน่เลย หมวกสำหรับแนววินเทจ เดินไปดูข้างในด้วย เขาน่าจะมากันตอนคืนอะ เพราะว่าเห็นตอนคืนจะมีพวกคอนเสิร์ตอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเพิ่งตั้งร้านแต่เดี๋ยวละถ่ายตอนเนี้ยไม่มืด นี่นะอยู่หลังไอ้นี่นะรถไฟใต้ดินขึ้นมาตรงประตูหนึ่งรถไฟ mrt กำแพงเพชรถึงเลย ส่วนนี้จะขายของเก่าของวินเทจโบราณ ตรงด้านหน้าตรงนู้นก็มีวินเทจเหมือนกันนะ เนี่ยแต่เหมือนเขายังตั้งไม่เสร็จอะ ร้านนี้มีทุกที่เลยไอ้พวกเนี่ยจิ้งจกตุ๊กแกอะไรเนี่ยแล้วก็ขนมเก่าๆมันเป็นเหมือนเสน่ห์อย่างหนึ่งของวินเทจไปแล้วอะที่จะต้องมีพวกเนี้ยนี่รถโรงเรียนเก่า ก็เสื้อ ตัวละร้อย เนี่ยพอเดินตรงมาสุดนี่ยิ่งใกล้ไอ้ตึกดีดีมอนี่เท่าไหร่ก็จะเป็นพวกโซนของกินแต่ไม่รู้ว่าทางนี้มันจะออกได้ป่ะน่าจะออกได้ทางเดียวดูรถคันนี้ดิโคตรจิ๋วเลยรถเด็กขับปะเนี่ย รู้สึกด้านนี้จะตัน ไม่มีประตูออกเราต้องออกเข้าทางเดียว ส่วนด้านนี้จะมีของกินอย่างเดียวเลยอยู่ข้างใน ถัดจากเสื้อผ้ากับวินเทจของเก่าเมื่อกี้ข้างๆหมูทอดปลาหมึกย่าง ปังชีสเนยสดก็แต่ละร้านจะกว้างเมตรแปดสิบนะเมื่อกี้ได้ยินอยู่กลางคืนคนน่าจะเยอะกว่านี้ ตันเดินเดินเข้ามาข้างในนี่ตันหมดแล้ว ไม่ได้กะมาซื้ออะไรกว่านี้ เหลือตังค์อยู่สองร้อย นี่เสื้อแนวโจ้นะ โจชอบเลยเนี่ย คนมานั่งรอกันเต็มเลยอะเป็นลานสีเขียวไว้นั่งชิล มีดนตรีแล้วก็แอลกอฮอล์นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่คนนี้ไปแล้วไปเยี่ยว ทางเข้าเนี่ยเดินมาจาก mrt เนี่ยจะเดินเข้าช่องเนี้ยมานะจากประตูนู่นน่ะจากคุณเสื้อสีขาวนู่นน่ะเดินเข้ามาอย่างนี้ปึ๊บ นี่ไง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  ก็หมดแล้วอ่ะเพราะว่าไอ้ตรงโซนพวกที่เป็นโกดังก็ยังไม่เสร็จอ่ะ เหมือนตอนไปเดินช่างช่วยตอนนั้นอ่ะตอนแรกๆก็ยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยแหละ ก็ถ้าจะให้นำแนะถ้าจะแนะนำให้มาก็จะเป็นเหมือนกับ นั่งชิลแล้วก็เสื้อผ้านิดหน่อยแล้วของกินที่เป็นเต็นท์ ก็มีอยู่ประมาณเนี้ยสามส่วน นี่ไงร้านนี้ไงร้านแผ่นเสียงเนี่ยพี่คนเนี้ยที่เขาเร็วๆอ่ะที่เขาเปลี่ยนเพลงอ่ะวันนี้มีลูกค้าคนไต้หวันเข้ามาแล้วพี่เขาก็ตอนแรกเป็นเพลงไทยพี่เขาเปลี่ยนเป็นเพลงไต้หวันเฉยเลยเออเหมือนกับเร็วมากอ่ะการ service ลูกค้าเดินออกมาเนี่ยออกมาทางเนี้ยข้างหลัง เห็นตรงนู้นก็จะเป็นตลาดเห็นป่ะแล้วด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าเข้าได้ทางเนี้ย ใกล้สุดแล้ว ง่ายๆก็เนี่ย ไอ้หลังดีดีมอเนี่ยตึกที่มองจตุจักรแล้วเห็นเป็นสีแดงอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยอยู่หลังตรงเนี้ยใกล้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 ดิ